กำลังไปวัดห้วยปลากั้งในเวลา 17 นาฬิกา 20 นาที จากวัดร่องเสือเต้นมา ก็ไม่ไกลแต่ว่ามันมืดแล้ว มันค่ำมัน ฟ้า มืดลงแล้ว ไม่ทราบว่าวัดเขาปิดแล้วยัง ถ้าปิดแล้วก็ดูข้างนอกแล้วกัน
ตอนนี้จะเฝ้าแจกลูกให้ผู้เฒ่าตั้งใจฟังเทศน์ก่อนสมปนิมนต์มาไกล
ยกมือไหว้ข้างนอกก็ได้นะโยม <laughs> ถ้าเขาปิดนะ
ไปไว้สักก่อน กูให้เราได้ไปบอกนิมนต์กูมา
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย 17
โอ้นี่เห็นไหม ห้วยปลากั้งมี กวนอิม ใหญ่เลย ข้างหน้า ซอยค่ะซอยอะไร
นี่ไงนี่
นี่ วัดห้วยปลากั้งข้างหน้านี่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย 17
ซอย 17 วัดห้วยปลากั้ง โอ้นั่น วัดห้วยปลากั้ง
ไปใส่หรอใหญ่กับกูจำศีล
เขาปิดหรือเปล่า โอ้
อีก 200 เมตรวิ่งตรงต่อไป
สูงนะ
เตรียมตัว
โอ้
ตรงต่อไปแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โอ้วิ่งขึ้นสูงเลยนะ
ยังสร้างไม่เสร็จ
สมมาไหม
มาถึงแล้ว
คนขายกะทินะ
เป็นอย่างไรจึงตกอยู่
สมกับเรามาไหม
มาโลดมันไม่กี่โล
ปลาหน้าเล็บหมอ
มองจากรถ ไม่อลังการแล้วลงไปข้างล่างดีกว่าห้วยปลากั้ง คงจะขึ้นไปไม่ได้หรอกมันค่ำแล้วไปดูนู่นก็ได้เดินไปหน่อยก็ได้ไปเดี๋ยว เดินไปหน่อยก็ได้ มาแล้วก็เดินไป เอาพระไปด้วยไหมล่ะ เดี๋ยวให้พระไปด้วย เป็นหัวหน้า เดี๋ยวขอไปด้วยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะว่าพามาแล้วไม่ไป ไป นำเที่ยวตรงไหนบ้าง เอา ไป ขึ้นไป โอ้นำเที่ยว อยู่ ลงใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ รอได้กี่นาที
อ๋อ เดี๋ยวรถมี ขึ้นขึ้นลงลง
เหรอ เอา ขอบคุณมากนะ
ตอนลงก็รออยู่ที่นี่ก็ได้ครับ
อ้าว มา ไปทำบุญไป ให้เวลาไปทำบุญ อย่านานนะ เดี๋ยวค่ำก่อน ไม่มี โอ้ มันขึ้นข้างบนเลยนะเนี่ย พามาแล้วให้มันถึงที่สุดเลย คุ้มค่าแล้ว มีพระมาด้วย โอ้ สร้างใหญ่โตมโหฬาร กำแพงเมืองไทย โอ้โห เห็นแต่กำแพงเมืองจีน นั่นกำแพงเมืองไทย ลงทางนี้ก็ได้เลยเนี่ย ไม่ไหวแล้ว <laughs> เหนื่อย โอ้ กำแพงเมืองไทยนะ กำแพงเมืองจีนนะ เดี๋ยวไปสหรัฐอเมริกาแล้วไม่ได้ดูนะ แม่แดง เนี่ย ให้ดูวิดีโอนี่แทน ถ่ายวิดีโอนะเนี่ย <laughs> เดินทางปลอดภัยเด้ออเมริกาเด้อ
สาธุค่ะ
ไร้โรคา ไร้โรค 19 ด้วย <laughs> สาธุ
19 โรคโควิด
ไม่มี ไม่มี เอาบุญแล้ว
จ้ะ
โอ้ ทำสวย ทำสวยเนาะ นี่เป็นวัดห้วยปลากั้ง จากมุมสูงเลยนี่ข้างบน ว่าจะไม่ขึ้นมาแล้วมันอดไม่ได้ เห็นโยมขึ้นมาก็เอาเป็นกำลังใจโยมหน่อย
ก็พอดีละ หลวงพ่อเขามา มานำ อัน
ถ่ายไว้ให้คนอื่นได้เห็นอยากมาเที่ยวด้วย จากวัดร่องเสือเต้นมาก็วิ่งมาประมาณ 14 15 นาทีนี่แหละ ถ้าจะเดินขึ้นมาตามบันไดก็ได้นี่ตรงนี้
หลวงพ่อ
ฮะ
ใช่หรอกก็ส่งให้ยายโลด เพราะว่ามันบ่มีอันนั้น แบตมันเบิดแล้ว
จะลงใน YouTube
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นหน่อยว่าลงบันไดได้ไหม เราลงบันไดได้นะ ไม่ต้องรอรถ ห้วยปลากั้ง โอ้ ได้ลงใกล้ๆ นี่ อันนั้นรถวิ่งมาเสียว <laughs> โอ้ ใกล้ๆ เองนี่ ใกล้นิดเดียว โอ้ ไม่ใกล้แล้วนี่เด้อ นู่นรถอยู่นู่นน่ะ รถจอดอยู่นู่นไกลๆ มองอยู่นี่เห็นวัดนั่นไหม วัดอะไร วัดโบสถ์สีม่วง เอ้ย สีอะไรนะ ผ่านมาตรงไหนไม่รู้ แดง หันมาหน่อย <laughs> จะเห็นชัดเลยนะ มืดหน่อย ใส่แว่น ใส่หมวก มันเลยมืด เออ นั่นแหละ โอเค
งามเนาะนี่
สวย สวย
วิวก็งาม
นู่น รถตู้จอดอยู่ทางนู้น ข้างล่างนู่น จุดข้างล่าง ถ้าจะเดินลงก็ได้นะ ขาปั้นดีเหมือนกันนะ สุดท้ายแล้ว กลับแล้ว ค่ำแล้ว กว่าจะเดินทางถึงอำเภอแม่ทาคงจะประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง ลงรถดีกว่า มันจะได้ตื่นเต้นหน่อย แม่สมพิษเสี่ยงโชค บริจาค 100 ได้เสื้อหนึ่งตัว เสื้อนั่นเนี่ย ไป ค่ำแล้ว เราลงทางรถนี่ดีกว่า ไปเรียกมาได้ไหม ไวๆ ไวๆ ไปเราลงใครไม่ลงก็ลงก่อน เอา ขอนั่งข้างหลังดีกว่ามั้ง โยมนั่งข้างหน้าแล้วโยมขอนั่งข้างหลัง นั่งข้างหลังดีกว่านะ
มาเร็ว
เอานั่งตรงนั้นโยมตรงนั้นไม่ไหลหรอก
ยืนนะเดี๋ยวมันล้ม
นั่งทางนี้ก็ได้ยังไม่แดง นั่งทางนี้ได้ทางนี้ได้นั่ง เป็นไรนั่งนั่งลงนั่งลง
นี่นะ นั่งลงไก่ลูกคู่ก็ไปดอก
ได้นั่งไม่นั่งมันจะลงมันจะตกมันจะตก เอานั่งเถอะ เมื่อข้างหน้าโยมผู้ชายเขาไปนั่งก่อนเรา มันจะตกเลยโยมนั่งลง ไม่ โอ้ยเนาะ จับดีๆนะจับดีๆเอาแม่แดง ลงทุนลงทุนนั่งข้างหลัง มันขึ้นพระธาตุอินแขวนประเทศพม่าเลย จอดนี่เหรอ
ท่านไม่หันใจอยู่
ห้วยปลากั้ง โอ้เหาะลงมาเลยนั่นเนี่ย ลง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 
วัดห้วยปลากั้ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ไปลงไปลงไปเข้าลง
ลงมาก็ไม่บอก หาว่าทำ
ขึ้นรถเลยไป ค่ำแล้วขึ้นรถขึ้นรถไปไม่ทันครับ โบสถ์นี้เราไม่ได้เข้าไปเพราะว่ามันค่ำก่อน เป็นไรค่ำแล้ว ถึงที่พักคงจะประมาณ 2-3 ทุ่มเนาะ แถวนี้ละ กลับแล้วทีนี้ ลาลับกลับแล้ว วัดห้วยปลากั้ง ออกจากห้วยปลากั้งก็วิ่งสู่อำเภอแม่ทาอย่างเดียว
มาหมายเลข 1 เลย อีหมูมันก็บอกไปกินหรอก มักกูก็บ่ว่าดอกอีนาง
บ่ไป
ให้มึงไปสอบจบพยาบาล
พยาบาลด้วยนะ โรงพยาบาลผู้ยากไร้ด้วยนะตรงเนี้ย
จบ ม.6 สอบพยาบาล เอาใบประกาศ
มันของอะไร ตรงนี้มันของ
ว่าแต่มึงจบพยาบาล สิยกพระพุทธให้ บ่เสียเงินดอก
ไม่ใช่พวกนี้เขาจะเป็นให้พวกแมวพวกชาวเขาอะไรมัน
กูเป็นสาวกูก็บ่เคี่ยวปานนี้
ข้าวแล้ว ข้าวแล้ว
มันบ่มาจัก
โอ้ ไปเมื่อกี้วิ่งแบบ
แล้วด่านี่
มันลงข้างล่างตรงนี้
อันตัว กูจักเบิ่ง
เมื่อกี้วิ่งขึ้นเลยแอน โอ้ย เสียว วาบวาบ
ถ้าบ่บอกจังซี่ ฟังมันก็บ่ได้ที่ไหน
โอ้โห นู่นนู่นนู่น เอาจะว่างเขา
โอ้ย
เขามาทำไมตรงนี้
อันนี้ลูกศร
เขาให้ออกทางโน้นไม่ใช่เหรอ
นี่เด้ มหาลัยมองหันตรงนี้
เหรอ
ไปเอาผัวเอาเมียเบิด
แม่นบ่เนาะ ไอ้ก็ โอ้ย อีกสิเอาไป
ไปกินยาคม
ไปทางโน้นก็ออกก็ได้ ไม่ได้
จะว่าอาตมาลิโตน มันจบมา มันสอบบรรจุบ่ได้ มันบาป มันเฮ็ด
วิ่งไปทางเดิมบ่ หรือไง
ผิดระเบียบประเพณี
โรงพยาบาล
จะว่าใหญ่
ไปทางไหนอีกแอน
ใหญ่ต้องห่วง
ไปทางเดิม มันขึ้นไปที่เดิมตอนนั้นแม่แอน
ครับ มันจะบ่ให้ลัดออกเลย
ฮะ
ออกทางนี้
จะว่าอาตมาไปอยู่บ้านสุกกล้วย อาตมาล่อเด็กน้อยมาบวช
เหรอ เอาวนมา
ผู้ละ 300 ไป เดี๋ยวนี้ให้ 2,000 ผู้ได้ใหญ่
อ๋อ ทางเดิม
เงินได้จากไส ได้จากเทศน์
อ๋อ ทางเดิม
เป็นหยังอาตมาต้องดึงเด็กน้อย
ไป กลับ กลับ กลับ
บ่อยากให้มันชั่วเร็วก่อนกำหนด ยาบ้ามันหลาย
ทางเข้าก็อลังการเนาะ
มาล่อมาบวช
เนี่ย ทำไอ้ทางเข้าเท่เลย
โปรโมชั่น
ทำเป็นบ้านด้วย อยู่ด้วยได้
แต่ว่าต้องนอนผู้เดียวเด้อบัด นอนผู้เดียวเด้อ บ่ให้นอนนำกัน วัดอาตมามันป่าช้าเนาะ กลางคืนผีก็
ไปที่ไหนทีนี้ ฮะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ทางไหนล่ะ
มันบ่กล้านอน
เดี๋ยว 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 เชียงใหม่ไปทางไหน เดี๋ยวนะ